พ่อขออุ้มหน่อยยายสิได้500บ่เอายายอุ้มต่อ
แต่พอมันจะอุ้มมาไหวเนาะ
ยายอุ้มยายอุ้มยายอุ้ม ยายอุ้มยายอุ้ม
อุ้มเลยดิ
อุ้มคืนเอาคืนเอาคืน
ว้ายตายแล้ว
โอ้แขนแขนแขน เออแขนอุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มจังไหนอันนี้มันนอนเปเอเลดอยู่ เอา โอ้หนึ่งสองปล่อยละเด้อปล่อยละเด้อ ปล่อยละ ยายสูยายสูเขายายสูเขายายสูเขากันฝืนไปยายฝืนด้วยฝืนไปเพื่อนกัน500เพื่อนกัน500เพื่อนกัน500ยายอย่าเฝ้าวาง ยายอย่า เสียวเบา
เบา
เบาเบาเบากระว่างเบากระว่าง
เอา
เอาเด้อหนึ่งสอง สวัสดีครับพี่ๆวุ่นวายสตอรี่ channel แม่จ๋า เห็นว่าช่วยดิมาซุปสลออยากได้ ซุปดิมาซุปสลอบักสลอยูซื้อดูอันพี่น้องสวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ channel นะจ๊ะวันนี้มีหนึ่งคำขอจากทางบ้านที่อยากจะให้ผมทำอะไรรู้ป่ะอยากจะลองบอกว่าเฮ้ยเธอไอ้เก่งอุ้มหมาหน่อย อยากรู้ว่าแบบมันถึงไหนแล้วเลเวลไหนแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ผมอุ้มนะให้ยายอุ้มจ้ะถ้างั้นผมจะทำตามคำขอนะฮะจากพี่ๆทางบ้านนะครับโดยผมจะให้คุณยายอุ้มนะจ๊ะทุกคนจ้ายายคัดอะไรเด้อโดยที่ตัวแรกผมจะเริ่มก่อนนะ ผมจะเริ่มจากน้องข้าวเจ้านะครับน้องข้าวสวยอันเนี้ยเนี่ยตัวแรกข้าวเจ้าจะเป็นตัวที่หนึ่งมานี่มานี่มานี่แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นน้องข้าวสาก น้องข้าวสาก อีอ้วนอะไรอีอ้วนแต่ผมไม่รู้นะว่ายายจะทำให้หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวจะลองอ้อนๆให้นะ
500
ยายอุ้มให้หน่อยนะยายนะเหนียวเหนียวขอยายขอยายพี่น้องเพิ่นขอมายายจะอันนี้เนี่ย
พี่น้องไม่ได้บอกว่าให้แม่อุ้ม
พี่น้องบอกให้แม่อุ้มเก่งนะอุ้มเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อุ้มละ500
เอาอุ้มละ500เอา
ปักหมุดเลย
ปักหมุดปอมเด่นบอปักหมุดธนาคารเนี่ยยงเจ้าสิหากินสับปูหมาดิบอ
ไม่ยังอ่ะนะ
เออ
ยศยศจะเห็น
น่ารักกระโดดเอายายลุกขึ้นสิอุ้มใส่มือให้ไว้ยายอุ้มไหมบอ
ได้500เศร้าปวดเลย
เอาพี่น้องไข่บอ500พี่น้องเพิ่นขอมาเนี่ยเจ้าสีมาขูดรีดน้ำเพิ่นได้จังได
พี่น้องขอแต่ว่าแม่ขอน้ำเจ๊งนะ
เออมาให้มา500มา
มันมาให้เด้อพี่น้อง
ให้ทุกบาข้าวเหนียว
หนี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 
สงสัยยายจะไม่อยากอุ้มข้าวเหนียวแล้วไอ้สกปรกยายจะไปบอกไอ้สกปรกเพราะมันเล่นสกปรกหนังมันกันเลยตัวแรกข้าวเหนียวยายจะสามารถอุ้มข้าวเหนียวได้หรือไม่3 3
เหนียว
โอ้ย
โอ้
อุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอุ้มขึ้นอุ้มขาขึ้นจังสิแม่บ่ได้สิอุ้มยกก้มคืออุ้มหลานนี่แม่นี่ยายต้องอุ้มแบบนี้แม่
ย บ่อันนั้นมันสิถือแม่
อันนี้ที่คือ
น้ำมัน
โอ้ยสรุปว่าตัวแรกข้าวเหนียวยายอุ้มได้นะครับยายอุ้มเอาข้าวสวยข้าวสวยตัวที่สองเอายายอุ้มได้หรือไม่ได้หรือไม่ได้หรือไม่ตัวที่สองอุ้มได้หรือไม่อึ๊บโอ้อุ้มได้บ่อุ้มขึ้นอุ้มขึ้น
โอ๊ย บ่ได้ดอกพี่น้องเดี๋ยวสิได้ไปหาหมออีก
เอายายอุ้มไม่ได้เหรอ
โอ๊ย
น่าเห็นไหมน้องอยากให้ยายอุ้มทำไมยายใจร้ายจังอุ้มหน่อยเอาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
โอ้ จะแม่นเนาะลูกเอ้ย
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อุ้ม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 
จักกูกะอุ้มมึงมาเป็นโอ๊ย
อุ้มอุ้มอุ้ม
โอ๊ย
เบิ้งเอาไหมเบิ้งเบิ้งเอาสวยสวยขอยายขอยายไหม ขอยายขอยาย
แน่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 
เขาสวยขอยายไม่ใช่ขอเก่ง เอาเบิ้งดู
หยุด
อืม
มึง
โอ้ยสายอ่อนเน
ดีใจหลาย
มันดีใจได้อุ้มเอา
าะ
ยายอุ้มยายอุ้มอันหนึ่งสองอุ้มอุ้มอุ้ม อุ้มอุ้มอุ้ม อย่าถีบยาย
เนี่ยเนาะ
อย่าถีบ อย่าถีบข้ามไป เอาอุ้มได้ยายอุ้มก็สวยได้ อ่ะตัวที่สามตัวที่สาม ตัวที่สาม
โอ้ยเก็บเนี่ยเหรอ สองตัว
บักอันนี้แม่จะเป็นมีปัญหาบักเดียว เอาตัวที่สามตัวที่สาม บักเจ้าบักเจ้า บักเจ้า
เจ้ามึงจะไม่ให้ยายอุ้มแม่หยังเดี๋ยวนี้
ยายอุ้มได้อ๋อหันหน้าหากล้องหันหน้าหากล้อง
ยายท่องไว้ 500 500
จะอุ้มได้หรือไม่จะอุ้มข้าวเจ้าได้หรือไม่จะอุ้มข้าวเจ้าได้หนึ่งสองไปเด้อ
500 500 ท่องไว้
ถึงเงินหาได้ เอาได้บ่ได้บ่หันหน้าหากล้องเดี๋ยวโดนก็ดีโดนก็ดีหันหน้าหากล้องโดนก็ดี
500แต่ว่าอันนี้อุ้มนี่จากเบาก็ได้เงิน 500
บัว บัวแม่รับปากแล้วแม่
บ่
รับปากแล้วพี่เดาพี่เดาเมื่อกันดีพี่เดาเมื่อกันดี
แต่ว่าเบาก็ได้เงิน500
เบิ่งมันดังหายายอุ้มบัด
บ่แม่นมันฮ้อน
อืม
ต้องถึงคิวสากแล้วล่ะสากไว้ยายอุ้มเงิน500ทุกคนยายจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่เพื่อเงิน500บ่แม่บอกที่เอาแล้ว
เอาวิ่งไหมกูหอยเนาะ
เอา อาจจะสี่สแปะอีสากมันอ้วนเกินไปมันจะมีวิธีการอารมณ์มาเลยเอายายนางยายนาง ยายนาง ยายนาง
ตัวกูได้เงิน500
โอ้
โอ้ยบักอันนี้แม่
ย ลูกหลานก็จะไม่ให้กันนี่
เบิ่งเด้อ ได้แล้ว
กะมาหามดู
สวย
เออสวยมาหามดู
สูมาอดอวยยังกระดอกกระเดียด พี่น้อง คอยอุกอังใจ
เร็วๆมันฮ้อน
อ้วนมา
นั่นเห็นบ่
นั่น
มันฮ้อนแล้วมันหงุดหงิดอ่ะนั่นเห็นบ่
อืม
ขออุ้มหน่อย มาขออุ้มหน่อย
500 ไปกองกู
อ้วน อ้วนฟังพ่อนะ
มันบ่ให้
<laughs> พ่อขออุ้มหน่อย
อีสากมันโหดร้ายคืออย่างนี้เด้
เออ
นั่นเห็นบ่
ยายสิได้500บ่เอายายอุ้มต่อ
แต่พอมันกับอุ้มมาไว้เนาะ
ยายอุ้ม ยายอุ้มยายอุ้มยายอุ้ม ยายอุ้มยายอุ้ม
ว้าย
ยายอุ้มยายอุ้มยายอุ้ม
อุ้มเลยดิ
อุ้มคืนอุ้มคืนเอาคืนเอาคืนไปเลย
ว้ายตายแล้วลูกกูโมโห
ยายอุ้ม ยายอุ้ม
อุ้มในเท่านี้
โอ้แขนแขนแขน เออแขน
สวบน้ำมันเลยลูก
แขนแขน ยายยายยายโอ้โอ้หมดกันหมดกันหมดกัน
สวบน้ำเลยลูกสวบน้ำเลย
ขึ้นไปขึ้นไปยายอุ้มยายอุ้ม อุ้มอุ้มอุ้ม
มันสิถึกแม่นะ
แม่ต้องอุ้มบ่ทันได้500นี่อันนี้บ่ถือว่าอุ้มเด้นี่นะ
เอาก็อุ้มมาไหนนี่
อุ้มจังไหนอันนี้มันนอนเปเอเลดอยู่ ไอ้ยายอุ้มแม่โอ้ย มานี่ พี่น้อง บ่ได้เผื่อเงิน500มึงสิมาหงุดหงิดใส่พ่อใส่ยายเออบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังอยู่
เออแปลว่ายายอุ้มไว้อยู่แต่ว่ามึง
ขออุ้มแน่
นั่นเห็นบ่
อ้วน บ่ทันได้500เด้จะฟังยางออกมา
ว้าย
บ่ทันให้อุ้มแน่จักบาทหนึงอุ้มแน่ ให้ยายอุ้มแน่ยายสิได้เงิน500มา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  มาอุ้ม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 
บ่ต้องมาดอกสากบ่เอาก็ได้
อุ้ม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  อุ้มเพื่อเงิน500
ตาบ่ต้องมาก็บ่เอาก็ได้
ลุกขึ้น เออเอาเอาโอ้ยบ่แม่บ่แม่
โอ้ย
บ่แม่จังซี่
อุ้มสองเลย
โอ้ยโอเคโอเคเอาก่อนพ่อไว้ก่อนพ่อไว้ก่อนพ่อไว้หนึ่งสอง
เอากับเจ้า
เออมาตะกอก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 มาเอายายเอารับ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 ยายรับรับรับเอ
โอ้ยลูกกูแม่ง
อ เออเอาเอา
ป้า
โอ้หนึ่งสองปล่อยละเด้อปล่อยละเด้อ ปล่อยละ ยายสู่ยายสู่เขายายสู่เขายายสู่เขากันฝืนไปยายฝืนด้วยฝืนไปเพื่อกัน500เพื่อกัน500เพื่อกัน500ยายอย่าเฝ้าวาง
กูเบา
ยายอย่า เสียวเบา
เบา
เบาเบาเบาก็ว่างเบาก็ว่าง
เอา
สรุปเอาเบา
เอา
เอาว่ะ
ว่าละ
เอาปล่อยถอปล่อยลงปล่อยลง ไปหยิบเงิน500ให้ยาย เอาเลขบัญชีมา
เดี๋ยวมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาพี่น้อง
เออพัดลมมาเร็วเร็วมันสิใจขาดเร็ว
เอาไปพัดลมไปพัดลมเอลติไปพัดลม
ใจสิขาดแล้ว โวยวายแล้วเบิ่งดู
มันกินหัวน้องแล้วเอา
เบิ่งดูมันโวยวาย
อันพี่น้อง ถือว่าภารกิจนี่สำเร็จ หาเงินมาจ่ายแม่ก่อนเด้อ สำหรับอีพี่นี่
จะฝ่าว่างให้มันแบวเงินมันสะก่อนคันมันสิโกงยาย
โยนใจเล็กทีบัญชีให้ดอก
มันเคยโกง
สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วสำหรับอย่าลืมมื้อนี้อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe บนว่าต่อไปที่เราจะได้ประมาณดูก็ดีๆดูสาระดีๆนะพี่น้องเด้อสำหรับนี้ไปแล้วเด้อโอ้ยหาลอย
ปักหมุดใส่บัญชีเนี่ย
<laughs> ให้อยู่ดอกย่ายห่วย ปั๊ม
หยุดเศร้าใจอันนี้